ยุงยักษ์เจาะทะลุชุดป้องกันของชายคนหนึ่งแล้วมุดเข้าไปในร่างกาย เมื่อเขาเห็นมันเขาก็ร้องลั่นด้วยความหวาดกลัว เพื่อนร่วมทีมรีบเข้ามาถอดชุดป้องกันเชื้อโรค แต่ก็สายไปเพราะยุงได้มุดเข้าไปในร่างกายของเขาแล้ว พวกเขารีบพาชายคนนั้นไปห้องพยาบาลทันที หมอเห็นยุงไต่ยุกยิกอยู่ใต้ผิวหนังก็หยิบเลื่อยออกมา เตรียมจะตัดขาเพื่อยับยั้งไม่ให้มันลุกลาม ชายคนนั้นรีบร้องขอชีวิตอ้อนวอนให้หมอหาวิธีอื่นเพื่อรักษาขาของเขาไว้ แต่ทันใดนั้นยุงกลับเปลี่ยนทิศมุดเข้าไปทางร่างกายช่วงล่างแทน ชายคนนั้นถึงกับผงะตอนนี้ยอมสละขาแต่ก็ไม่ทันการ หมอลองใช้วิธีอื่นเขาหยิบคีมเหล็กขนาดใหญ่และสั่งให้คนช่วยจับเขาพลิกตัวและถอดกางเกงออกทันที เขาตกใจสุดขีดหมอพยายามคีบเอายุงออกจากรูทวารของเขาแทน หลังจากความพยายามในที่สุดหมอก็คีบยุงกลายพันธุ์ตัวนั้นออกมาได้สำเร็จ ย้อนกลับไปไม่กี่วันก่อนมีอุกกาบาตตกลงมายังพื้นโลก ซึ่งนำพาสิ่งมีชีวิตประหลาดหลายชนิดมาด้วย สิ่งเหล่านั้นวิวัฒนาการอย่างรวดเร็วรวมถึงเจ้าฝูงยุงยักษ์กลายพันธุ์เหล่านี้